หลักของการคิดเชิงระบบ การคิดเชิงระบบเป็นการคิดที่ หลักการคิดคือคิดที่ภาพใหญ่ มากกว่า ความหมายมันคืออะไรฮะ คือเราต้องมองภาพรวมภาพใหญ่ของระบบของปัญหาของสิ่งที่มันทำให้เกิดปัญหานั้นให้ได้ใช่ไหมฮะ เหมือนกับเราลองถอยออกมาดูแล้วลองถอยออกมาจากจุดที่เราสนใจอยู่ตอนนี้เรากำลังสนใจเรื่องนี้อยู่ แล้วเราก็เพ่งความสนใจอยู่แค่เรื่องตรงนี้ แต่บอกให้เราลองถอยออกมาดู ไอ้สิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับจุดที่เราสนใจอยู่นะมันมีอะไรบ้างมันมีเรื่องไหนบ้างมันมีอะไรเกี่ยวข้องบ้าง นะฮะมองภาพให้กว้างขึ้นฝึกมองภาพให้กว้างขึ้น คล้ายๆกับทำไมถึงมีนักเศรษฐศาสตร์มาถึงวิเคราะห์ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างนี้ปรับดอกเบี้ยนโยบายขึ้นแล้วผลกระทบที่ตามมาจะเป็นอย่างนี้ ทุกวันนี้เวลาเราได้ยินว่า เขาปรับดอกเบี้ยขึ้นปรับลดดอกเบี้ยลง เราเข้าใจเราก็มองภาพแค่ว่า โอเคมันมีผลกับเงินกู้เราถูกป่ะต้นทุนการเงินของเราถูกลง ใช่ไหมฮะเพราะเขาปรับลดดอกเบี้ย แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นคืออะไรมันกระทบกับหลาย sector เลยคืออสังหาริมทรัพย์ ทำให้เกิดการเติบโตทำให้ ผู้พัฒนาเนี่ยออกโครงการมากขึ้นเพราะต้นทุนการเงินถูกลงในเรื่องของเงินไหลเข้าในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนอะไรพวกนี้มันภาพที่ไกลๆแต่พยายามจะสื่อว่า นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาสามารถพอมองภาพที่ใหญ่ขนาดนั้นได้เขาถึงมองเห็นผลกระทบจากการใช้นโยบายนโยบายหนึ่ง ใส่เข้าไปในระบบนะฮะ อาจารย์ขอยกตัวอย่างกรณีของตัวเองตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะตอนที่ทำงานตอนนั้นทำงานอยู่บริษัท ที่ทำพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะฮะ ตัวอาจารย์เองเนี่ยก็ดูอยู่ 3-4 โครงการ ในโครงการพัฒนาตัวทาวน์เฮาส์นะฮะ ในแต่ละเดือนเนี่ย ก็จะมีเป้าจากระดับบนมาว่าเดือนนี้ต้องสร้าง ให้ได้กี่หลังสมมติเดือนนี้ต้องสร้างให้ได้20หลัง ต้องโอนให้ได้กี่หลัง โอนให้ได้สมมติ30หลังจะมีเป้าในแต่ละเดือนแต่ละโครงการมาสร้างเพื่อให้เซลล์เอาไปขาย โอนเพื่อให้เกิดรายได้เข้าบริษัทใช่ไหมเราก็ต้อง balance คนว่าก่อสร้างเนี่ยสร้างเพื่อให้มีของขาย ถูกไหมแล้วก็แบ่งคนไปทำจัดการโอนก็คือให้ลูกค้ามาตรวจถ้าท่านที่เคยซื้อบ้าน น่าจะพอเข้าใจภาพก็คือว่าเวลาเราไปตรวจเนี่ยก็จะมีช่างมาเดินตรวจกับเราเราก็จะชี้ว่าเปลี่ยนตรงนี้แก้ตรงนี้ตรงนี้ไม่เรียบร้อยช่างก็จะจัดการให้เรา แล้วก็นัดเราเข้าไปตรวจจนเราโอเคพอใจสภาพบ้านเราก็รับบ้าน เซ็นโอนใช่ไหมก็เกิดการเรื่องรายได้กลับเข้าบริษัท คราวนี้มันมีอยู่โครงการหนึ่งพอถึงเดือน3ปรากฏว่า ก่อสร้างล่าช้ามากคือห่างจากเป้ามากคือเป้า30หลัง จนถึงจะปลายเดือนแล้วสร้างได้15หลัง อาจารย์ก็ไปต่อว่ากับทีมก่อสร้างต่อว่าผู้รับเหมาว่าทำไมถึงช้า ทำไมถึงทำไม่ทันเกิดอะไรขึ้นไม่ลงโอหรอ อะไรเงี้ยของไม่พร้อมหรือเปล่าไปต่อว่า staff อะไรเงี้ยว่าโฟร์แมนนู่นนี่นั่นทำไมทำงานไม่ร้อยอะไรเงี้ยไม่ทำงานกัน ปรากฏว่า อาจารย์เพิ่งมาทราบว่าก่อนหน้านี้เดือนหนึ่ง ฝ่ายขายกับฝ่ายโอนเขาออกโปรโมชั่นให้ลูกค้าว่า ถ้าซื้อจองเดือนนี้แล้วโอนภายในเดือนนี้ จะมีส่วนลดมากมายเลยถ้าเราเคยเห็นโปรโมชั่นส่วนลดเงินแถมแอร์มิเตอร์ฟรีอะไรพวกนี้ ก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาจองเยอะกว่าปกติเพื่อที่อยากจะได้โอน ก็กลายเป็นว่าไอ้ส่วนที่ว่าต้องโอนให้ลูกค้าเนี่ยมันเกินจากแผน แล้ว พอมีคนมาตรวจลูกค้ามาตรวจบ้านเยอะเนี่ยช่างก็ต้องคนผู้รับเหมากับช่างเนี่ยก็ต้องแบ่งคนมาตรวจแบ่งคนมาทำ นึกออกไหมฮะทำให้ทีมก่อสร้างเนี่ยคนมันน้อย ผลที่ตามมาคือเราสร้างไม่ทันตามแผนใช่ไหมฮะ ปัญหามันคืออะไรปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่คุยกันใช่ไหมฮะ ฝ่ายขายฝ่ายโอนไม่คุยกับฝ่ายก่อสร้าง ใช่ไหม ทำให้ฝ่ายก่อสร้างเนี่ยไม่ได้เตรียมคนงานหรือเตรียมแผนงานรองรับเอาไว้ ถ้าเกิดมีการคุยกันว่า เดี๋ยวเดือนนี้จัดโปรโมชั่นนะอาจจะมีลูกค้าเข้ามาต้องโอนเยอะกว่าปกติ ใช่ไหมฮะฝ่ายก่อสร้างได้แผนดังปานประมาณนี้ก็ต้องไปเตรียมให้ผู้รับเหมาเดี๋ยวเนี่ย เดือนนี้ต้องมีการโอนบ้านต้องไปตรวจบ้านลูกค้าเยอะเตรียมคนมาเพิ่มหน่อยช่างปูนเพิ่มหน่อยช่างกระเบื้องเพิ่มหน่อยเตรียมรอไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะถึงเวลาปุ๊บลูกค้ามาตรวจ ก็เอาชุดที่เตรียมไว้เนี่ยไปรอรับกับลูกค้า ส่วนที่ก่อสร้างก็ก่อสร้างไปใช่ไหมผลกระทบจะไม่เกิดสุดท้ายก็คือจะได้เป้าทั้งสองอย่าง นะฮะ นี่คือตัวอย่างของภาพใหญ่ สร้างสมดุลมุมมองในระยะสั้นและระยะยาว เราจะตัดสินใจแก้ปัญหา สักเรื่องหนึ่ง ผู้บริหารจะออกนโยบายมาสักอย่างหนึ่ง เราควรจะต้องคำนึงถึงผลกระทบจากการตัดสินใจนั้นในระยะสั้น แล้วก็ระยะยาวระยะสั้นเกิดอะไร ระยะยาวเกิดผลกระทบยังไง เปรียบเทียบกัน ว่ามันมีคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่า อาจารย์ขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆองค์กรหนึ่งบริษัทหนึ่งเนี่ยต้องการจะพัฒนา บุคลากรในบริษัท ช่วงแรกจึงลงทุนจ้างเอาท์ซอร์ส จ้าง วิทยากรภายนอกเข้ามาพัฒนาเข้ามาจัดอบรมให้กับตัวพนักงาน ผลที่เกิดขึ้นในระยะสั้นคือ พนักงาน เปลี่ยนแปลงขึ้นทำงานดีขึ้นถูกไหมฮะเพราะจากการอบรมของผู้ชำนาญ แต่สิ่งที่ตามมาคือ ค่าใช้จ่ายในการจ้างวิทยากรสูง ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นองค์กรนั้นก็เลย ปรับ ตัวกับในระยะยาวด้วยการที่ช่วงแรกเนี่ยก็ให้จ้างวิทยากร outsource มา แต่ระยะยาวก็คือต้องพัฒนาทีม HR ภายในเนี่ยให้สามารถขึ้นมาเป็น วิทยากรได้เอง ถูกไหมฮะ เพื่อที่ว่าต้นทุนจะถูกกว่า เพราะถ้าเราจ้าง outsource ไปตลอดเนี่ย5 ปี 10 ปีค่าใช้จ่ายสูงถูกป่ะกำไรก็น้อยลง แต่ถ้าเราสามารถพัฒนาคนคือในขณะที่เราจ้าง outsource เนี่ยมาพัฒนาตัวพนักงาน เราก็ outsource เนี่ยมาพัฒนาของคนที่มีศักยภาพในการที่เป็นวิทยากรภายในได้ด้วย นึกออกไหมฮะสร้างวิทยากรภายในขึ้นมาเอง เพราะยังไงวิทยากรภายในเขาก็กินเงินเดือน ไม่ต้องไปเสียคอร์สละเท่าไหร่อ่ะ10,000 บาท 20,000 บาทถูกไหมฮะถ้าเราสามารถพัฒนาตรงนั้นได้และยาวแล้วเนี่ยมันได้ผลมากกว่า ใช่ไหมฮะกลยุทธ์มีทั้งระยะสั้นมีทั้งระยะยาว การแก้ปัญหาของเราเหมือนกัน เราแก้ปัญหาระยะสั้นหรือเราแก้ปัญหาระยะยาวแก้ปัญหาระยะสั้นแล้วเกิดผลระยะยาวยังไง ใช่ไหมฮะหาจุดสมดุลของวิธีการแก้ปัญหาหรือหลักการแก้ปัญหานั้นให้เจอ นะฮะ ข้อที่3เขาบอกว่ายอมรับธรรมชาติของระบบที่เป็นพลวัตหรือเป็นไดนามิก ทุกระบบมันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอด นะฮะ การเปลี่ยนแปลงของระบบเป็นเรื่องที่เรา หลีกเลี่ยงไม่ได้ ตอนเรายังวัยรุ่นตอนเรายังหนุ่มๆตอนวัยรุ่นเลยนะหนุ่มๆหรือสาวเนี่ย เรากินอาหารเท่าไหร่ น้ำหนักก็ไม่ขึ้นไปกว่าเดิม ถ้ากินปกตินะฮะเรากินปกติเรากินเท่านี้น้ำหนักเราก็จะอยู่เท่านี้เพราะอะไรฮะ เพราะระบบการเผาผลาญของเรายังทำงานดีอยู่ ถูกไหมฮะ แต่พอเราอายุเยอะขึ้น อายุ50 55เรากินเท่าเดิมเนี่ยกินแบบเดิม คิดว่าระบบเผาผลาญจะทำงานได้เหมือนเดิมไหมฮะ ต้องเสื่อมลงเป็นธรรมดาถูกไหม